เห็ดไข่ เห็ดนะเออดินเขียว เห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดละโงกค่ะ แท้แน่นอน จานละร้อย
ข้างหน้านี่คือร้อย
ค่ะ นี่ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ นี่คือร้อย
ค่ะ
อ๋อจานนั้น
แต่กระจานนั้นมันเห็ดดิน มันล้นจานแล้ว
เอาไปเอาไปแถมเอาไปแถม
อ๋อมันล้นจาน
ไม่แถม
จานละ
เห็ดไข่ค่ะจ้ะ
ดิน
ไข่
ไข่
อันนี้เห็ดดิน มันไม่เหมือนกันค่ะ ดูดูหน้ามันแล้วก็จับเห็นมันแล้วก็มาเรามาดูตัวนี้ค่ะ
นิดนิด
ค่ะ
ตอนไหน
ตีสาม
ตีสาม
จ้ะ
เข้าป่าเลยเข้าป่าตอนตอนกี่โมง
ตีสี่
ตีสี่
ค่ะ
ก็ออกมากี่โมง
แปดโมงกว่าเก้าโมง
ก็มาตั้งขาย
อืม จ้ะ
ทำอย่างนี้ทุกวันเลย
ทุกวันค่ะ
วันไหนไม่ไม่ได้ไม่มีไหม
ไม่ได้มันก็มี
น้อยน้อย
บะ บางวันก็ได้สี่จานห้าจานก็มี ไม่ใช่มันจะได้ทุกวัน อืม
ก็เราได้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
แล้วมีอะไรแถมมั่ง มีอะไรแถม
เร็ว
ผักติ้วไงคะ ซื้อเห็ดก็แถมผักติ้วค่ะ
เอาไปแกงเนาะ
จ้ะ
วิธีวิธีการหาเห็ดเนี่ย
ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาแบตใส่หน้าผากหน่อย เพราะมันมองไม่เห็นมันอากาศมัน ตอนเช้ามันจะมีหมอก เราก็เดินไปเรื่อยๆ ก็เห็นก็เก็บ ถ้าไม่เห็นก็เดินไปเรื่อยๆ ค่ะ
เอามือนี่เด็ดเอาบ่ค่ะ
ค่ะ เอาเอามีดจิ้ม มีดจิ้มงัดขึ้นมาแบบนี้
เอามีดจิ้มขึ้นมา
ค่ะ แช่ข้าวก่อน พอข้าวมันนิ่มก็เอาข้าวมาโขลกกับพริก
แช่ข้าว
แล้วก็ลงไป พอน้ำมันเดือด เราก็ใส่เห็ด ให้เห็ดมันสุกสักพักเราก็ปรุง ก็ใส่ผักก็โอเคแล้วค่ะ
ใส่ปลาร้าด้วยไหม
ใส่ค่ะ ใส่ทุกอย่าง เยอะ แดดออกดีกว่า
เอา
แดดออกดีกว่า เพราะมันร้อนเนาะ
แต่เอาดิ
ค่ะ
อืม
มันระอุมันจะได้ขึ้นมา
อ๋อมันรุข้างล่าง
โอ้
ค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็ได้แค่นี้แหละ
อ๋อ ใกล้จะหมดแล้วบ่คะ
อันนี้เพิ่งยังไม่ได้ขายค่ะ ออกมาก็จัดก็นั่งไง
ไม่ ใกล้จะหมดหน้าเพิ่นแล้วบ่คะ
ยังค่ะ
เพิ่งเริ่ม
ค่ะ
จะไปหมดตอนเดือนไหนคะ?
ไม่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 แน่ใจมันจำไม่ได้มันหาไปเรื่อยๆมันลืมเลย